น้องวันนี้น้าเล็กอยู่ที่จังหวัดราชบุรีฮะอยู่ที่วัดเพลง ตรงข้ามคือวัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงครามนะวันนี้มางานบวช จะไป พา ลูกเพื่อนไปบวชที่ วัดประดู่ พระอารามหลวงนั่นนะนี่ เส้นทางข้ามระหว่างจังหวัดเห็นไหมฮะเนี่ย นี่ ดูเส้นทางข้ามระหว่างจังหวัดแล้วมีคลองกั้นนะฮะ ฝั่งนี้คือจังหวัดราชบุรีนะ ส่วนฝั่งที่วัดตรงนี้ วัดประดู่อารามหลวงเนี่ย เป็นฝั่ง ของจังหวัดสมุทรสงครามนะวันนี้มาสองจังหวัดเลยนะนี่ คลองบรรยากาศแบบนี้ธรรมชาติสวยงามเลย นี่ วัด ประดู่พระอารามหลวง บรรยากาศแบบนี้ริมคลองฮะ ร่มรื่นฮะร่มรื่นมาก นะเดี๋ยววันนี้น้าเล็กคงได้ไปเก็บบรรยากาศที่ ฝั่งโน้นนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ